นี่คุณน่ะ คุณนั่นแหละ หยุด ดูนี่ก่อน เชี่ยเอาหมดเร็วจังอ่ะ เฮ้ย อย่านะเว้ย กูว่าอะไร เออ เนี่ยนั่นน่ะอะไรยังไม่ถึงกี่โมงเลย กี่โมงเอง เกมมันกาก โอ้โห โดน jump scare คลิปเมื่อกี้ที่คุณดู มันคือส่วนหนึ่งของคลิปผมในวันนี้นะครับ ก็ดูถึงไม่ชอบก็ดูเพื่อประโยชน์ของคุณเอง บอกกลัวมาเลยเราจะไม่ดูกล้องจนกว่าจะถึงตีหนึ่งดู save พลังงานใช่ไหมดูแปะก็สักสิบวิแล้วกัน อุ้ยมันลดเร็วชิบหายเลยโอเคโอเคไปจากสายสองมานี่อุ๊ยเฮ้ยยังยังอยู่ดียังอยู่ดี ได้อยู่ได้อยู่เรดี้เดินละเดินไวเกินไปนะบางทีอาจารย์มานี่ละแต่ตรงนี้ใช่ไหมมันจะเดินตรงนี้แล้วก็เดินตรงนี้โอเคโอเคโอเคเฟรดี้ได้แด่โอเคครับชิก้าเข้าห้องห้องครัวไปละเราดูเฮ้ยมานี่ละเช็คมานี่มาโคตรเร็วครับทุกคนตุอีหลอยมาแล้วมาเอ้าไม่ใช่โดนเหลี่ยม มาเร็วๆมาเร็วๆมาปิดด้วยกันเอาเช็คมันมาไปแล้วไอ้นี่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 เฮ้ยเปิดประตูอีกวะเอ้ยวิ่งมาแล้วเอดี้เอดี้มันชิก้ามาเช็คก่อนมีเปิดอยู่นี่เอ๊ะชิก้าชิก้าไปยังชิก้าไปละสิบที่ไหนวะเอ๊ะชิวๆจีซีเอนจอยน้องน้องบ่าวเฟรดดี้โอเคสบายสบายมา มาดิมาคู่เลย มาคู่เลยอืมวันนี้อยู่ไหน อุ้ยโคตรเสียว ชิบหายละ อุ้ยเชี่ยเอ้ยตกใจหมด พี่น้อง ไปยัง ซีเตรียม ดูวันนี้กัน ชิวๆครับชิวๆ ธรรมดาธรรมดาที่ไหนอะผมอะ มาสอง สยองขวัญเลยทีนี้ น้องเบา ขอโทษ เชี่ยเอ้ย กดยากกดเย็น วันนี้ เช็คนี้ ชิก้าก็มาละ ไปยังไปเถอะ ไปทีเถอะ มานี่แล้ว ชิป แบตไม่พอมัน เชี่ยเอาหมดเร็วจังอ่ะ เฮ้ยอย่านะเว้ย กูแตกเลย ไหวชิว จอก ชิบหาย เกือบ วันนี้ยังไม่มาปักตี้ยัง นี่ไปไหนวะ มาละ ไอ้เชี่ยเนี่ยมาหาไอ้สัตว์ Hello my friend อย่ารอ รอเลยเนี่ย อ้าวมานี่แล้วมาโคตรเร็ว ขยันจังวะ ปิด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  เชี่ยนี่มาโคตรเร็ว ชินก็มาอีก ไปแล้ว เชี่ยบอนนี่ไปไหนวะ เหลือนั่นน่ะบอนนี่ มาเย็น โอ้ย มาแล้ว ชิก้า เจอละ โอเค เจออยู่นะตอนนี้ รอเลยแล้วกัน เฮ้ยเชี่ย กูว่าอะไร เออ แม่งมาพอดี เอ้า บั๊กเหรอ คือ สิบเอ็ด คืออะไรวะ อย่างนี้มันก็จบไม่ได้ดิอย่างนี้จบไม่ได้น่ะเกมบั๊กป่ะน่ะ แหมไอ้ก็มากันเยอะจังเลยอ่ะ อีกยาว ผมรอบันนี่ กาก็ใกล้ละ มาเลย หนึ่งสอง สามสี่ ห้า ห้าวิ นี่ก็ไปละ อ่าฮะ ประมาณห้าวินะช่วงนี้ ง่ายมาก รอรอรอ เหมือนเดิมนะมันจะมาตรงนี้ตรงนี้โอเค ไม่ยากมาก วันนี้มาละ พอเฟรดดี้มาปุ๊บคือผมไอ้นี่เลยนะ ปิดคู่แล้วรอหนึ่งสองสามสี่ ห้าเปิด นี่ก็หายละ นี่ก็เปิดเหมือนกัน ฟ็อกซี่น่าจะวิ่งละ หนึ่งสองสาม แล้วก็ดูแคมนี้เหมือนเดิม ไปแล้วเหมือนกัน เอาเว้ย ดูแคมนี้ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หนึ่งสอง สามสี่ แปด แหมอ้ายเดินเร็วจังเลย ติดใจเหรอ เดินเร็วมากเลยนะเธอ ชิป มาเถอะขี้เกียจจ้อง เร็วๆเออ รอยาวๆครับ ไว้ฟ็อกซี่มายังวะ เปิด What ปิด เฮ้ยเดี๋ยว ปิดค้างเลย เปิดไว้หน่อยแล้วกัน รออยู่ ปิด F เปิด ด่วน สี่ เร็วมาก เนี่ยนั่นน่ะอะไรยังไม่ถึงกี่โมงเลย กี่โมงเอง ตายเหรอ บ้าเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เกมมันกากโอ้โห โดน jump scare โอเคครับทุกคนเอาไว้ว่าผมผ่านแล้วกันนะ ก็คือเกมมัน bug นะครับ ก็หลังจากที่เราอยู่ถึงตีห้าประมาณกว่าเนี่ย เราจะมีมาริโอเนตโผล่ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น puppet นะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะ โอเคครับ นี่จะเป็นนี่จะเป็นคลิปของพี่แบงค์กาโมเกมแคสเตอร์นะครับ
ไปแล้ว
นี่ อันนี้มาริโอเนต puppet นะครับไม่ใช่เอ็นนาดครับ พี่พี่เขาน่าจะรู้แล้วแหละ โอเค
เปิดได้ โอ้เดี๋ยวเอ็นนาดมาจากไหน
อันนี้ปุ๊บ จอก็จะดำ
เอ๊ะ
พอจอดำเสร็จปุ๊บ มันจะมี dialogue ขึ้นจะเล่าให้ฟังนะครับ
เมื่อกี้กูเห็น
ว่าเขาพูดอะไรบ้าง พี่ชายฉันกลัวมากเลย อืมฉันคิดว่าฉันไม่ได้เจอนายอีกแล้ว ดูฉันสิ ดูสิ่งที่เขาทำกับฉัน หกปีผ่านไปแล้ว มันช่างเจ็บปวด คุณมาตามหาฉันใช่ไหม ก็เลยมาทำงานนี้ หุ่นพวกนี้ก็เหมือนกับฉัน เด็กพวกนี้โดนฆ่าเหมือนกับฉัน แต่พวกเราจำไม่ได้ว่าใครทำ แล้วพี่รู้ไหม ฉันโดนโยนมาที่นี่ แต่ฉันกลับมาเสมอ อะไรวะ Springtrap เหรอ I always come back ได้โปรด เผาที่นี่ทิ้งซะ ช่วยฉัน ช่วยเพื่อนของพวกฉัน พวกเขาคิดว่าคุณเป็นฆาตกร แต่ว่า เอ้ย แต่พวกเขาก็คิดว่าเป็นฆาตกรเหมือนกันนะ สกัดคนนี้แล้ว ขอบคุณ แล้วก็จบขึ้นแบบนี้ได้ตังค์กี่บาทวะยังเห็นไม่รู้นะ อันนี้ก็จะเหมือนจะเขียนว่า Michael Smith นะครับก็ชื่อประมาณนี้เลย โอเคนะครับ มีแค่นี้นะครับสำหรับฉากจบ โอเคครับทุกคน หลังจากดูจบแล้วต้องทำอะไรครับ กด sub กดไลค์กด subscribe ยังไงล่ะ พวกคุณอยากดูภาคสามไหม ตัวเกมมีภาคสามด้วยนะ ก็กดไลค์มาเยอะๆแล้วกันนะสามสิบไลค์ไป หรือยี่สิบก็ได้นะ เอาเอาแล้วแต่เลย โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน